Why'd you go and tear me apart if you're gonna come back when you are lonely? It's messed up how you give me these scars.
โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับมีแอปหาเงินเข้าบัญชีธนาคารแบบฟรีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมทิ้งลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็แอปนี้นะครับสมัครมาเราจะได้รับเครดิตฟรีหรือเงิน30 บาทฟรีๆนะครับ ก็วิธีการรับก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอปแล้วก็สมัครสมาชิกเสร็จให้เรียบร้อยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับ ถ้าไปขอที่ฝ่ายบริการลูกค้านะครับ แล้วก็หลังจากได้เครดิตฟรี30 บาทแล้วนะครับเราก็ทำยอด3เท่าของยอดเงิน30 บาทนะครับแล้วก็สามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะครับก็ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์นะครับเพียงแค่เพื่อนๆทักไปขอที่ฝ่ายบริการลูกค้าก็พอนะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับ เราจะได้รับเครดิตฟรี50 บาทนะครับแต่ตอนนี้เขาปรับมาเหลือแค่30 บาทแล้วนะครับแล้วก็จะต้องทำยอด3เท่านะครับเมื่อก่อนนะครับแจก50 บาทนะครับทำยอด100เพื่อนๆก็สามารถถอนได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับก็ยังสามารถรับได้อยู่นะครับโปรลงทะเบียนรับโบนัสเล่นเกมฟรีนะครับ30นะครับ3เท่าของยอด turnover นะครับเพื่อนๆก็สามารถถอนได้เลยนะครับแบบไม่จำกัดนะครับ ก็วิธีการรับเครดิตฟรีก็ง่ายๆนะครับหลังจากเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดติดตั้งแอปแล้วก็สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับก็จะเจอในหน้าตาของฉันประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆไปตรงที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดตรงที่รูปหูฟังนะครับซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็ทักไปขอฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อรับเครดิตฟรี30 บาทนะครับ แล้วก็หลังจากได้เครดิตฟรี30 บาทตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปตรงที่ยอดเงินของเรานะครับแล้วก็นำไปเล่นเกมพวกนี้ได้เลยนะครับ กดตรงที่เติมนะครับแล้วก็ให้เรากดตรงที่ โอนเข้านะครับถ้าเราเล่นได้นะครับเราก็สามารถมาโอนออกตรงนี้ได้เลยนะครับก็วิธีการโอนออกก็ให้เรากดตรงที่เติมเหรียญนะครับแล้วก็ใส่จำนวนแล้วก็กดตรงที่โอนออกนะครับ ก็ถึงตรงนี้100 บาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถ กดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับก็1เหรียญทองเท่ากับ1บาทนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของเชิญชวนเพื่อนได้รับรางวัลตรงนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถ มาหาเงินแบบฟรีๆได้เลยนะครับก็ชวนเพื่อน1คนเราจะได้รับ20 บาทนะครับตรงนี้นะครับเมื่อก่อนได้รับ15 บาทนะครับก็ บางครั้งก็จะปรับบ่อยนะครับแล้วก็ ยังไงไม่รู้นะครับ เมื่อกล่องได้15บาทนะครับแต่ตรงนี้ได้มา จะได้อยู่ที่20บาทนะครับก็ครบตรงนี้100บาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถ จะทองก็ได้นะครับหรือจะ แลกเหรียญทองเข้าในหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนำไปเล่นเกมนะครับ หรือจะทองก็ได้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็รีบๆสมัครเล่นกันนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ